HappyGachaDay。
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ Channel Easy Team Life นะครับ วันนี้เราอยู่กันในเกม Demian Saga นะครับ ในคลิป HappyGachaDay นะครับ เกมนี้นะครับ วันนี้วันที่ 28 เดือน 6 ปี 2023 นะครับ เกมเขาเปิดให้ภาษาไทยเข้ามา แอดภาษาไทยเข้ามานะครับ แต่ตัวเกมจริงๆเขาเปิดให้เล่นนะครับ ตั้งแต่เดือนเมษาละนะครับ เพิ่งแอดภาษาไทย ตอนเดือน 6 นี้นะครับ ก็วันนี้เราจะมา HappyGachaDay กันนะครับ วันนี้ผมมีเพชรอยู่ 12,300 เม็ดนะครับ แล้วก็ใบสุ่มอีก 37 ใบ ยังไม่ได้เติมนะครับ เพชรเติมจะอยู่ตู้บนสุดนี่นะครับ แล้วก็ตู้หน้าวันนี้เนี่ยจะมีอยู่ 4 ตู้นะครับ ตู้เพชรเติมข้างบนนะฮะ แล้วก็ ตู้เพชรฟรี แล้วก็ ตู้เผานะครับ ไอ้ตู้เผาเนี่ยผมมีอยู่ 9 ใบ นะฮะเลือกเผาได้นะครับ แต่จะออกมาเฉพาะเผานั้นเท่านั้นนะครับ อัตราของใบเผาก็จะอยู่ที่ 4% นะครับ SNR SI 46 แล้วก็ R อยู่ 50% นะ แล้วก็สุดท้ายก็เป็นตู้แต้มเพื่อนนะครับ วันนี้เราจะสุ่มนี่นะฮะ ดูเรทกันก่อน SSR อยู่ที่ 4% ครับ SSR มีเยอะมากนะครับ SSR คือสีม่วงเนาะSR จะอยู่ที่ 46% R อยู่ที่ 50% ครับ โอเค สรุป 4% นะครับ เกมนี้ต้องใช้เสพตัวละครเยอะมากนะครับ ถ้าใครอยากดูรีวิวก็ลิงก์โหลดลิงก์รีวิวอยู่ใต้ description เนาะ แล้วก็ลิงก์โหลดก็อยู่ใต้ description ด้วย โอเค ครั้งที่ 1 ครับ ใช้ใบสุ่มกันไปก่อน มีน้องแมววิ่งตามนะครับ เดี๋ยว SSR แน่นอน SR 3 ใบเนี่ยที่เหลือเป็น R <laughs> จริงด้วย SR 3 ใบนะครับ โอเค ต่อครั้งที่ 2 skip เลยจิ๊บ มาแล้ว1ครับ สีม่วง
正義の守護神グレア、
อิเลเซียนนะครับ โอ้ตัวนี้เท่มีปีกด้วย เนี่ย Play R ครับ อิลิเซียนSSR 1 SR 3 ครับผม ต่อไปก็อีก 23 ครั้งจะการันตีนะครับเขามีเขาเรียกว่าเป็นตัวแถมการันตีให้นะครับ ไปต่อกันครับ ปึ๊บ มาอีก1ครับ เรท 4% ใช้ได้
俺の力を感じて。
เสื้อโอ้โหตัวนี้ ดีฟรีชัดๆโอ้เท่มากเท่มาก เนี่ยครับชื่อของเขาคือเซโนสนะครับ ชื่อเผ่าอาคาโรส ก็ SR3 ครับ SR1 ยังไม่ถึงตัวการันตีเนาะ แล้วก็ จะรีกลายเป็น27ครั้งเลยนะครับ
よく探してみると必要なものが見つかると思います。
โอเคโอเคก็รวมกัน อีก900นะครับเพชรก็จะได้10ใบเนาะต่อไป ปึ๊บ โอ้ งานดี <laughs> เยอะฮะ
汚いものがたくさんありますが、
น้องปืนกลครับ
掃除を始めます。
ตัวนี้ผมมีละ คิคันเทรียนะฮะชารอน เหมือนเดิมนะครับเหมือนล็อกไว้ต่อไปก็ 3,000 เพชรนะครับถ้าออกแล้วเรามาดูกันก็จะเหลือ28ครั้ง แล้วก็ต่อกันเลย ปึ๊บ มา2ยอดเยี่ยมครับ ได้เยอะแฮะ
私の祈りと祝福が
ตัวใหม่ครับ
みんなの力になりますように。
ดูเหมือนจะเป็นนักบวชนะ นะครับเบียงกาไม่ใช่เบียงกาขออภัย อันนี้มาสีเขียวแล้วครับเผาต้นไม้นะครับ
ターゲット確認。
เอเวอร์วูด
一発で十分です。
สไนป์ เนี่ย เหมือนตัวละครในบูอาร์ไคเลย เคลลี่นะครับSR3 SSR2 ครับ ต่อกันครับ ครั้งนี้ไม่ได้ครับได้ SR 4ใบ ไปต่อกันครับ
ゆっくりご覧ください、船長。
ช่องเต็ม 5,400 3,000ผมซื้อได้ เพราะว่าผมต้องการอีกแค่ 3,000 เนาะผมก็เดี๋ยวกดเลย มีแมวอยู่ด้านข้างนะครับได้1ตัว
危険な真実と直面する準備はできていますか？
พร้อมที่จะขอความจริงนี้อันนี้แม่ชี กางเขนใหญ่มาก สวยงาม เยเรียว อาเคโรสนะครับ ก็ SR4 นะครับ SR1 เนาะ เอาละครับสำหรับคลิปนี้ก็ 12,000 เพชรนะครับโดยประมาณสำหรับเกมนี้โหลดได้ใต้ description เลยนะครับแล้วก็ลิงก์โหลดลิงก์รีวิวนะครับก็อยู่ใต้ description เนาะ ก็ถือว่าเป็นเกมสนุกเกมหนึ่งนะครับก็ลองเล่นกันดูเนาะเอาละครับ ก็เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าเลยแล้วกันขอบคุณที่รับชมนะครับบ๊ายบายครับผม